ลงไปแล้วตัวนั้นนะ
Watch out!
ตาย เกิน แบบเด่น ตึกเด้อตึกเด้อ
Watch out! Watch out! Watch out!
ไปแล้วไปแล้วเล่นไปแล้วเล่นไปแล้ว
Marked a location. Enemies ahead!
อืม มีตัวเหรอครับเพื่อน ใช่ค่ะโอเคครับเดี๋ยวไปนะครับแป๊บนึงนะ
เฮ้ยผู้หญิงเหรอ
เฮ้ย
เอ้า
ไม่นะ
อุ้ย เพื่อน อื้อหือ
โอ้ไม่นะ
แค่นี้ต้องชำระ
ต้นเลยเด้อ
ไปเลยสิ
อื
เท้ามาหาปอกไม้ไปนะ
อ้าว
ม
ไม่รับพี่ด้วย
อ้าว
โอ้ยสกอต
ต้นอีหลี อืม ออกเลยว่ะโอ้ เลยโอ้ โอ้เหี้ย
เอา
เหี้ยเออ เออ มา เออทำอะไรเออกราบกราบ
โอ้โห
เดือ
อย่างวะ ไอ้เหี้ย
เฮ้ย
มันเจ็บยังพี่
เจ็บป่ะพี่ไม้ พี่ยิงโดนป่ะ นนยิงเดินอยู่2
ไม่โดน
เม็ด
กด
เออ โอ้ยเต็มเลยเต็มเลยข้างหน้าแนวเอง
โอ้ดิ
หมดปะ อย่าปล่อยมันพี่ตายด้วยกันตายด้วยกัน เออ
โอ้ยเฮียเอ้ยชุบอยู่สวยเพื่อนสวยสวย อุ้ยเกือบเฮีย โอ้โห
ไป โอ้ ลงพิษเลยเมื่อกี้
โจร500หน้าพี่มาอามหน้าพี่มา
เดี๋ยวพี่
มีคาได้
อ๋อยังมีหลักอีกนะ
มันโดนหลังเข้ามันโดนหลังเข้า
จะโดดทำไมเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวทักเดี๋ยวทักหา
อุ๊ย แม่งเว้ย สมอง
สโมกบ่มี
ซุปได้อยู่ด้วยนี่
บ่ได้มันมาเหรอ
Marked a location.
ผมข้ามไป
เออข้ามมาเลย
เหยียบหู
Marked a location.
เอ้า
ตาย
น้องน้องน้องแข็งมา
ยิงได้ปะเห็นตัวปะ
ไม่เห็นกัน
ยังดูอยู่ครับแป๊บนึงนะครับ
บนหลังคา ไม่น่าขึ้นมาปะผมต้องลงแล้ว ล็อกขึ้นไม่ได้อะ
ตามเหรอ
โอเคแล้วละ
มือสองเอา
แยกเลย
เจ็บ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 
เขาลงแล้วใช่ปะ
ตรงไหน
หลังคาครับหลังคาชุดมัมมี่สีขาว
วงเขาเล่นได้ต่อ
เก็บโซ่เลย
เหมือนคนเดียวปะ
เก็บโซ่เลยเอิน
เสียง
สองตัว
เท้ากี่คนเบอร์สอง
โซ่เลย
ในเมืองนี่ไม่เจอนะ
สองตัวเนี่ยอือ
เฮ้ย
ละสวย
น็อกตัวหนึ่ง
เอ้า ไอ้นี่ตัวนี้
มาชุบกันไหมมาชุบกัน โอ้ตกใจ
คานออกมาฝั่งนี้เอิญคานมานี่
Watch out!
ไอ้ไอ้มูพี่นับโซเนี่ย เออ
ทุกไฟจังวะ
ครับ
ตายโง่อีกกู อยู่ในบ้านอยู่ในบ้านเพื่อน
Marked a location.
โดดแล้ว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 
เออ
เขาดึงเพื่อน เฮ้ยโต
ออกมานี่ละ
สวย
เออ
โอ้เกือบแล้ว
ครับอยู่